ทีนี้พอแบบ ดูก็อตจบแล้วก็เลยจะไปดูยูนิคอร์นทีนี้ดูยูนิคอร์นไปนิดนึงอ่ะแล้วก็เลยแบบ เดี๋ยวไม่รู้เรื่องเพราะมันก็มี gundam บางภาคที่ก่อนเราไม่ได้ดูไงก็เราก็เลยแบบ ถ้างั้น ดู0079แล้วกันกลับไปดู0079ใหม่ เพื่อที่จะเรียงภาคไปเลยไง0079 Origin ไล่มาไล่ไล่ไล่แบบไล่ภาคมา มันต้องเป็นอะไร0079 Origin สวัสดีคุณศิวกรนะคะ แล้วก็ 0800 0080หรืออะไรปะ ใช่ปะ 0080อะไรสักอย่างอ่ะ ก็คือจะค่อยดูไล่ภาคมาจริงๆมันก็มีหลายภาคที่ดูไปแล้วหลายภาคที่ดูไปแล้วแล้วก็บางภาคยังไม่ได้ดูบางภาคก็ลืมไปแล้วก็เลยมานั่งเรียงนั่งดู
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ
เสร็จแล้วไปดูอะไรต่อหรือไหมเพื่อน Thunderbolt ไปดู Thunderbolt ต่อคือแบบ คือแบบว่า ตอนแรกดูบาบาตอสจบแล้วไปดู Thunderbolt คือแบบ พอไปดู Thunderbolt คือดาวหนักกว่าเดิมคือจากที่ตอนแรกแบบว่า ดูบาบาตอสอะคือจบแบบว่า อุ้ยสงสารมิก้าสงสารแบบสงสารทุกคนสงสารคนที่มันจะมีความรักที่แบบหลายรูปแบบในเรื่องอ่ะมันจะมีแบบว่า เป็นแบบ คนที่อายุห่างกันแล้วรักกันคนที่อายุไล่เลี่ยกันแล้วรักกัน คนที่มีเพศเดียวกันแล้วรักกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรักหลากหลายรูปแบบอ่ะเพื่อนๆแล้วแบบ ตายอนาถทุกคนคือแบบ โอ้โหแบบแซดอ่ะเสียใจอะไรเงี้ยดูแล้วก็แบบดาวทีนี้พอแบบไปดู Thunderbolt ดาวหนักกว่าเดิมดาวหนักกว่าเดิมแบบ ดาวต่ำอ่ะเพื่อนๆลงต่ำคือแบบ ตอนแรกก็ดูไปก็เจ้าพระเอกอ่ะชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ ที่เป็นนายพลเป็นพลเอกพลอะไรสักอย่างอ่ะเจ้าหัวแหลมอ่ะหัวหนามใช่ปะ คือแบบ ดูไปตอนแรกก็แบบว่า ยังไม่อะไรก็ ดูว่าแบบ ก็คือเป็นสงครามระหว่างสองฝั่งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เราดูไปดูมาเราไปสงสารแบบฝั่งซีออนมากกว่าสงสารตัวเอกฝั่งซีออนอะคือแบบ คือเหมือนกับว่าเขาแบบว่าโดน ขาเนี่ยแบบโดนระเบิดจากสงครามเป็นทหารแล้วก็ไปโดนระเบิด จากสงครามแล้วขาขาด นะคะแล้วคือเหมือนขาเขาอะขาดทั้งสองข้าง นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเขาเองอะขาขาด แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้อะถ้าเกิดแบบ ไม่ได้เป็นทหารอะคือไปเป็นคนธรรมดาก็กลายเป็นแบบ เหมือนคนไม่มีค่าอะไรอะในความรู้สึกของตัวละครนั้นนะ แล้วก็เหมือนกับเขาเนี่ยก็อยู่ในสนามรบอยู่ในสงครามมาโดยตลอดใช่ป่ะ แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบ ให้แบบว่าอย่างเงี้ยคนพิการหรือคนที่แบบอย่างเงี้ยขาขาดบ้างแขนขาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยในการใช้หุ่นได้อะ เราคือเหมือนกับว่ามันก็มีการทดลองอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอ่ะเราลืมแล้วจำไม่ได้แต่เหมือนประมาณว่ามันมีการทดลองที่จะให้ขับ หุ่นยนต์แบบที่สามารถแบบเข้าถึงแบบว่าทำให้เราแบบเชื่อมต่อกับหุ่นยนต์แล้วแบบ เป็นงานวิจัยอะไรสักอย่างอะแบบให้เราเชื่อมต่อกับหุ่นยนต์แล้วขยับได้ตามแบบใจนึกคิดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็กลายเป็นว่าตัวเอกฝั่งตรงข้ามมันน่าสงสารนะก็เราไม่ชอบแบบฝั่ง ไม่ชอบหัวหนามอะไม่ชอบตัวพระเอกที่ดูเลยอะคือกลายเป็นไปชอบแบบตัวเอกฝั่งซีออนที่แบบน่าสงสารมากคือแบบ แล้วเหมือน แขนขาดอีกคือกลายเป็นว่าเขาแบบลบจากไม่มีขาแล้วใช่ป่ะ แขนขาดไปข้างหนึ่งเสร็จแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่า แขนโดนตัดไปหนึ่งข้างแล้วทีนี้มีงานวิจัยที่เขาจะทำแบบว่าที่จะเชื่อมต่อกับหุ่นยนต์นะ แล้วก็สามารถ ทำให้หุ่นยนต์ไปตามแบบ คือเหมือนบังคับได้ตามใจนึกคิดให้แบบรวดเร็วได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าต้องเอาคนแบบว่ามาบังคับเนี่ยต้องแขนขาดขาขาดอะเหมือนกับว่าแบบต้องไม่มีแขนไม่มีขาอะ แล้วสุดท้ายอะนักวิจัยอะก็โดนบังคับแบบว่าให้ตัดแขนของตัวเนี้ยของตัวละครตัวเนี้ยอีกคือแบบจากที่เขาอะ ขาขาดเพราะว่าลบจากแบบเป็นเคยเป็นทหารธรรมดาลบใช่ป่ะ แล้วแขนนะก็มาขาดอีกข้างนึงจากการลบที่แบบขับหุ่นแล้วลบแล้วแขนขาด แล้วทีนี้เขาก็เหลือแขนข้างเดียวใช่ป่ะ แล้ว พวกนักวิจัยพวกแบบรัฐบาลอะไรทางของทางนั้นนะก็คือเหมือนจะเอาโปรเจกต์วิจัยให้สำเร็จให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปบังคับพวกนัก วิจัยนักพวกเนี้ยที่ทดลองอ่ะบังคับให้ตัดแขนของเจ้าเนี่ยออก ให้ด้วนหมดเลยคือไม่มีแขนไม่มีขา เพื่อที่จะแบบว่า ทดสอบสมรรถภาพในการขับหุ่นอ่ะแล้วสุดท้ายอ่ะ ผู้ชายคนนี้ก็ ไม่ได้สมัครใจอะไรคือไม่รู้เรื่องอ่ะก็คือสุดท้ายก็คือ ได้รับความเห็นชอบกันเองอ่ะ แล้วเขาก็โดนตัดแขนอีกข้างหนึ่ง พระเจ้าคือแบบ ดูแล้วดาวกว่าเดิมดูแล้วดาวแบบดาวหนักเลยอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ เสียใจแบบเศร้าอ่ะเศร้ามากเลยอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้รบในสงครามอะไรอ่ะเขาก็กลายเป็นคนพิการที่ไม่มีแขนขาไง แต่ว่าพอเขาอยู่ในสงครามอ่ะคือพออยู่ในหุ่นไซโคแซกใช่ป่ะเขาก็จะกลายเป็นคนที่แบบ คือเหมือนเขาทำเขาเหมือนเขามีชีวิตอะ เออเหมือนกับเขาวิ่งได้เขาเหมือน เป็นคนปกติอะเวลาที่เขาอยู่ในแบบว่าอยู่ในหุ่นอะไรเงี้ยคือเขาสามารถวิ่งได้ดังใจนึกสามารถแบบ ยกมือหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยได้อะแล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าแบบเหมือนเขามีชีวิตเวลาเขาอยู่ในสงครามอะไรแบบเนี้ย แล้วพอตอนจบที่แบบว่าสู้กันแล้วก็มาจบแบบ ตอนที่ตัวฝั่ง พระเอกอะ ที่แบบว่าต่างคนต่างเปิดออกมา แล้วพระเอกก็เห็นสภาพแบบว่าของฝั่งตรงข้ามที่แบบว่า คนที่เขาสู้มาด้วยตลอดเวลาที่เขาสู้มาด้วยเนี่ย เป็นคนไม่มีแขนไม่มีขา เออ ก็อึ้งไปเลยคืออึ้งหลอนไปเลยแบบตกใจแบบหลอนนะฮะนี่คือคนที่ฉันสู้ด้วยเหรอ คนที่แบบไม่มีแขนไม่มีขาแล้วแบบสู้แบบอย่างสูสีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ สงสารนะแล้วเราดูแล้วเราก็แบบ เราไม่ค่อยชอบพระเอกเลยอ่ะเออแต่กลายเป็นชอบแบบฝั่งตรงข้ามมากกว่าคือน่าสงสารอ่ะ คือกลายเป็นเราผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่เป็นนักวิจัยอะไรนั่นน่ะตอนแรกเขาก็เหมือนมีแฟนแล้วก็แฟนตายแล้วเขาก็เหมือนเริ่มมามีใจให้เจ้านี่แล้วก็คือกลายเป็นว่า จะโดนพวก คนอื่นอะพวกรัฐบาลพวกอะไรคนอื่นบังคับให้มาตัดแขนคนนี้ใช่ป่ะแล้วก็ มาโดนตัดแขนแล้วคือเหมือนหลังจาก มันจะมีช่วงหนึ่งคือตอนหลังอะนางก็คือเหมือนชอบกับคนเนี้ยที่พิการอะแล้วก็สุดท้ายอะนางก็แบบ เหมือนเป็นบ้าเหมือนหลอนอะเหมือนโดนระเบิดลงแล้วเห็นสภาพอะไรสักอย่างหนึ่งอะลืมจำไม่ได้นะแล้วก็นางก็แบบเหมือน เสียสติอะเสียสติไปเลยอะแล้วคือแบบสภาพแบบ น่าสงสารมากอะคือแบบ โดนตัดแขนตัดขา อุตส่าห์จะมีแบบความรักกับเขาแล้ว เหมือนจะมีชีวิตเหมือนจะมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไปโดนตัดแขน ไม่เหลืออะไรทั้งชีวิตอีกแล้วยังแบบ ผู้หญิงที่ตัวเองชอบเหมือนกลายเป็นบ้าอีกกลายเป็นแบบ เสียสติอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยู่ดีก็แบบหัวเราะอยู่คนเดียวคุกคีคุกคีพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเฮ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามมันรันทดอย่างงี้คือชีวิตมันน่าสงสารขนาดนั้นน่ะและอีกฝั่งหนึ่งคือแบบ เจ้าพระเอกนั้นก็มันก็ไม่ได้สนใจอะไรใครเลยนะมันก็สนใจแบบว่าแบบ เด็กๆมาใหม่เหรอเดี๋ยวก็ไปตายอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบพระเจ้า คือแล้วคือแบบอีกฝั่งหนึ่งนี่คือเขาลบแบบเหมือนในสนามเขาเหมือนแบบ ชีวิตของเขาอะ ถ้าเขาออกมานอกสนามอะเขาก็ไม่มีความหมายอะไรอะ ซึ่งแบบก็แล้วแบบ ดูบาบาตอสอะตอนบาบาตอสมันก็คล้ายกันไงบาบาตอสก็เหมือนกับว่า คือดูแล้วเศร้าอ่ะเพื่อนๆคือดูแล้วแบบ มันดาวอ่ะชีวิตแบบ สงสารนะเป็น เขาเรียกอะไรแบบโดนตัดแขนตัดขาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ตอนแรกคิดว่าแบบ Thunderbolt น่าจะไม่ดาวมากคือน่าจะดูแล้วก็คงทรงแบบว่าสงครามปกติยิงกันไปยิงกันมาก็อาจจะมีตุยบ้าง อะไรบ้างแล้วก็จบแบบก็คงใครชนะใครแพ้หรือไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดแค่นั้นเนี่ยคือไม่ได้คิดว่ามันจะดาวขนาดนั้นเนี่ยเพื่อนๆเราก็คิดว่ามันก็คงแบบก็สงครามอ่ะคงจะเหมือน0079อะไรอย่างเงี้ยแบบตีกันไปตีกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปไปมาในเรื่องแบบ ดูแล้วร้องไห้ดูแล้วนั่งร้องไห้อ่ะคือแบบสงสารตัวละครแบบฝั่งซีออนมากอ่ะที่ขับไซโคแซกอ่ะคือแบบ พระเจ้าคือ ทำไมชีวิตมันโหดร้ายอะไรกันขนาดนั้นน่ะแล้วมันจบแบบค้างเติ่งเลยนะจบแบบ แค่นั้นอะคือเปิดห้องเครื่องมาแล้วมองหน้ากันแล้วคือต่างคนต่างอึ้งคือแบบ ตัวพระเอกก็อึ้งเลยแบบอ้าวคนที่ฉันสู้ด้วยนี่คือคนพิการเหรอที่ฉันสู้มาทั้ง นี่คือพิการทั้งแขนและขาคืออึ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบก็จบแบบนั้นไปเลยอะจบแบบเห็นว่า อย่างนั้นแล้วก็จบไปเลยใช่ป่ะ เราก็แบบ เฮ้ย ดาว ดูแล้วดาวดูแล้วแซดดูแล้วเศร้านะไปดูก็อด gundam จะได้หายเศร้า
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ